ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มการถูกใจแฟนเพจแล้วก็ผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับสำหรับคนที่ทำเพจอนิเมะต่างๆ หรือว่าเพจพูดคุยต่างๆนะก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ ก็เพิ่มตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับวิธีการเข้าก็ง่ายๆเลยสามารถ search ไปว่า KMM-GS ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ search หานะหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาสู่เว็บไซต์นี้ง่ายๆ ก็ให้คลิกเข้าไปที่ข้างล่างคลิปผมได้เลยนะผมจะการวางลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลย ก็พอทำการคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าไปที่เข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ KMM-GS เลยนะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับตัวนี้ขอให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับตัวคนที่ยังไม่มีก็ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เข้าไปสมัครสมาชิกด้วยขวามือตรงนี้ได้เลยนะ ตอนนี้เขาจะใส่ชื่อใช้งานแล้วก็อีเมลนะครับสองข้อมูลนี้เป็นใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้คุณผู้ชมจะใส่อะไรมาเลยก็ได้นะ แต่คุณผู้ชมต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจะได้อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันใช้โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะแล้วก็ทำกิจกรรมที่เขาให้เราทำไปด้วยเลยไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ ทำการกรอกข้อมูลไปที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับ ก็สมัครสมาชิกง่ายๆเลยส่วนคนที่จะสมัครสมาชิกด้วย Google นะครับ หรือว่าต้องการที่ จะลงสมัครใช้งานด้วย Gmail นะ ก็สามารถกดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ตรงนี้ไปได้เลยนะก็กดสมัครไปได้เลยนะ เราต้องการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเอาชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับทำการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะครับกดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ เราทำการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-GS เรียบร้อยแล้วนะ นั่นนี่จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยนะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram นะครับ Twitter นะและ EO ตัวนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกหลายแพลตฟอร์มเลยตัวนี้คุณจะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะฮะก็เริ่มที่ Facebook ตัวนี้เลยนะ จากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกเลยนะครับ ตัวนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้เลยนะตัวนี้ผมจะเลือกใช้ หมวดหมู่เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นเขาจะมี บริการนะครับตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีหลาย rate ราคาและหลาย rate ราคาให้เราเลือกเลยนะครับ ตัวนี้คุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกใช้อันแรกเลยนะ ผมก็เลือกมาเลยเอ้ยไม่ใช่อันแรกนะ ผมขออภัยด้วยนะ ผมจะเลือกอันที่2ตรงนี้นะ ถูกใจบวกติดตามแฟนเพจ Facebook ตรงนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นเขาจะมีคำอธิบายมาให้อ่านตัวนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมอ่านกันนะ เป็นคำอธิบายสำคัญมากๆก็อ่านให้เข้าใจเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปเอาลิงก์ของเพจมาเลยนะก็ copy ลิงก์เพจมาเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการให้เพิ่มเข้าไปบริการ100ก็ใส่100เข้าไป จากนั้นไปทำการคำนวณค่าใช้จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วสามารถกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังการก็สั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาว่าระบบได้รับคำซื้อของคุณแล้ว ตรงนี้แสดงว่าคุณผู้สั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้เข้าที่ประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์นะที่ใส่เข้ามานั่นเองนะ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะนะบอกเราว่ากำลังประมวลผลอยู่หรือว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับส่วนลิงก์ตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ ก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะแต่ลิงก์ตัวนี้ไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่เพิ่ม ถูกใจและบทติดตามแฟนเพจได้นะ ตัวนี้คุณผู้ชมก็ระวังกันด้วยนะต่อไปเป็นการเติมเงินถ้าคุณผู้ชมต้องการที่เติมเงินเข้าไปที่เมนูเติมเงินตัวนี้เลยนะ การเติมเงินก็ง่ายๆเลยนะก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกด้วยนะ ตรงนี้ ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code แล้วก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลย แล้วก็โอนเงินแนบสลิปนะก็สามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วก็อั่งเปา wallet นะครับ แล้วก็ชิวเพย์ตัวนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกข้างล่างนี้ ก็คลิกตรงนี้เลยคุณจะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะจะมีสแกน QR Code ธนาคารต่างๆนะครับ แล้ว TrueMoney Wallet ตรงนี้รวมถึงตู้บุญเติมตรงนี้ก็มีเข้ารวมด้วยนะ ส่วนตรงนี้เป็นการเติมเงินของคริปโตนะครับคริปโตจะเป็นการเติมเงินของสกุลเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้ทั้งสกุลเงินบิตคอยหรือว่าสกุลเงินของ US ดอลลาร์ก็สามารถใช้ได้เลยนะ คุณสามารถเลือกใช้ได้เลย แต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำหรือขั้นตอนการดำเนินการที่แตกต่างกันก็สามารถทำตามได้เลยนะข้างล่างนี้นะ ส่วนด้านขวามือจะเป็นประวัติการเติมเงินนะหากคุณจะเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นที่ด้านขวามือตรงนี้เลย ก็คือประวัติการเติมเงินนั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นบริการทั้งหมดนะครับ ก็คือมาที่บริการตรงนี้นะก็เขารวบรวมบริการทั้งหมดไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหากคุณสามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลยหากคุณผู้ชมค้นหาบริการไหนไม่เจอนะ ต่อมาจะเป็นเมนูการคืนเงินหรือเมนู การคืนเงินนั่นเองฮะก็จะมีออเดอร์ที่ทำการยกเลิกไปตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมทำการยกเลิกออเดอร์ไปมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นเลย ก็จะเป็นจำนวนเงินตรงนี้ที่คืนมาให้กับเรานะครับ ก็จะคืนมาให้กับเรา ID นี้เลยหรือ ID ที่ใช้อยู่นั่นเองนะ จะไม่คืนให้กับเราตรงธนาคารนะครับส่วนตรงนี้เป็นสถานะของออเดอร์ว่ายกเลิกไปแล้วหรือยกเลิกบางส่วนจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นวันที่แล้วก็เวลานะที่เป็นการสั่งยกเลิกไปนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะ แล้วต่อมาถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์คอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้คอมพิวเตอร์ไม่สะดวก ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือว่า Play Store กับ App Store นะ แล้วต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่ แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ก็เข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตัวนี้เลยนะ คุณสามารถ Copy ลิงก์ตัวนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้เว็บไซต์ผ่าน ลิงก์ได้ง่ายๆได้เลยนะ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อแอดมินหรือว่ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นอย่างก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยเข้าที่หน้าคำซื้อใหม่ก่อนนะ แต่ที่มีคำว่าติดต่อแอดมินก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ได้เลยก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะเปิดขึ้นมาดูยอดถูกใจแล้วก็ยอดผู้ติดตามแฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 43 กับ 90 นะสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับไปดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการแล้วให้เราเสร็จสิ้นหรือยังนะ ตอนนี้ยอดถูกใจและยอดผู้ติดตามแฟนเพจก็ทำการเพิ่มขึ้นมาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนะครับ ส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ